ผมจะพารถดำมาเก็บเกี่ยวแครอท มาใส่แครอทนะครับคุณผู้ชมครับมาวิ่งรับแครอทโอ้โหท่ามกลางฝนตกเลยนี่หว่า จะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับผม แครอทแครอทนะครับผม นะแครอทก็แครอท <laughs> โอ้เจ้าแครอทนะผมแครอทสีเขาเรียกว่าสีฟ้าเอ้ยสี ไม่ใช่ดิ แค่มันแครอท สีขาวแครอทสีขาวนะครับคุณผู้ชมครับ แหมจริงๆเลยเชียวเดี๋ยวเราไปรับแครอทกันเลย เดี๋ยวผมซื้อรถก่อนแล้วกันนะครับผม วันนี้จะใช้เจ้า NLR นะครับผมNLR มันคือคันไหนวะ โอ้โห มันคือคันไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอา คันไหนวะโอ้โหอ๋อผมเลื่อนมั่วแล้วเอาคันไหนวะ เดี๋ยวดูก่อนนะเอ๋ เดี๋ยวไปกันเลย NLR งั้นเหรอ อ๋อคันนี้FRR นี่ NLR 130แล้วกันนะผมมันคือเจ้าหกล้อนะครับผมคอกเกษตรนั่นเองยู นะครับผมเจ้ารถคอกเกษตรเดี๋ยววันนี้ พาไปขนแครอทน้อง เราพาไปขนแครอทลุยฝนสักหน่อยนึงว่าจะเป็นยังไงแล้วประเด็นคือ มี เขาเรียกว่าอะไร มันมีหกล้อ โอ้ ไป เด้อมันมีแค่หกล้อประเด็นเลยคือมีแค่หกล้อเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ มีแค่หกล้อเองนะครับอุ้ยหกล้อเองนะครับผม ตอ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  ไปประเด็นเลยคือมีแค่หกล้อแค่นั้นเองครับคุณผู้ชมครับ <laughs> หกล้อ มีแค่หกล้อนะครับผมแต่ว่าก็ต้องทำการเนี่ย ทำการไป วิ่งให้มันเรียบร้อยเนี่ยคุณผู้ชม เอ้ยทำการไปวิ่งลุยโคลนอ่ะ เฮ้ย อ๋อแล้วมีน้ำขังด้วยนะคุณผู้ชมครับฝนตกมามีน้ำขังซะด้วยดีโอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้โหก็ยังวิ่งได้เนาะลูกพี่เนาะ พี่ก็ยังไปได้เนาะ โอ้ พี่ก็ยัง ดิ้นทุรนทุรายไปได้เนาะ อันนี้ใครจำได้บ้างก็ตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้น่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห เอาดูกัน เดี๋ยว ไป โอ้ ล้อฟรีกันเลย ล้อฟรีเลยโอ้โห ล้อฟรีกันเลยนี่มันได้เก็บเกี่ยวปะเนี่ยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ได้เก็บเลยนี่หว่าทำไมวะเนี่ย มันตัดไปเฉยๆนี่หว่า เดี๋ยวพี่เก็บดิพี่ ทำไมมันถึงไม่เก็บอ่ะคุณผู้ชมฮะ มันทำไมอ่ะ ชิบหายแล้วทำไมวะทำไมถึงไม่เก็บวะ ทำไมอ่ะ ผมทำอะไรผิดผมทำอะไรผิด ปื้มมันต้องยกอันนั้นขึ้นเหรอ ไม่ใช่นะ อ๋อผมก็ทำถูกแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อมันอันนี้เกินไปมันต่ำเกินไปใช่ปะ มันน่าจะต่ำเกินอ่ะคุณผู้ชม แล้วเจ๊ผมทำไงอ่ะก็ฝนมันตกเนี่ย โอ้เจ๊ผมทำไงอ่ะลูกพี่เอ้ย ไป โอ้ เลี้ยวไม่ไปเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้ ไม่ได้ว่ะ โอ้ยโคนจัดเลยอ่ะหู ดีดูปั่นดูปั่นโอ้โห โอ้โห โอ้ย มีน้ำขังด้วยดี เดี๋ยวละใส่ไปเลยใส่ไปเลย เนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหม้วนใส่ม้วนใส่เลยเอาหือโอ้โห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  ล้ออย่างใหญ่แล้วมีเสือได้ไงวะเนี่ย ไอเสือ บอดบ้าอะไร ตาผมบอดผมจะเดินข้ามสะพานมาได้ยังไง ไอเดินข้ามถนนไม่ใช่เดินข้ามสะพานเนาะ นี่โอ้โห ดูมันจมดิคุณผู้ชม โอ้โห ดูมันจมดิโอ้โห ดูดิ ดูดิ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห ดูมันจมดิ <laughs> สมมติว่ามันกำลังเก็บเกี่ยวไปอยู่นะครับนี่ครับ โอ้โหดูดิดูดิดูดิสิครับดูดิสิครับ โอ้โห แล้วเครื่องยนต์มันอยู่ตรงไหนเอาข้างหลังใช่ปะ เดี๋ยวครับไปเลยครับผมแม่ฝนตกอย่างแรงเลยคุณผู้ชม เนี่ยขุดเอาอ่ะ ฝนมันตกไงโอ้โห ใส่ไปเลย อึ๊บ ยืดนี่พี่รอขับไปเลยพี่รอ นี่พี่รออย่างชิวอ่ะ พี่รอชิว หมุนหมุนหมุน เนี่ยร่อนหนักเลยร่อนนี่เนี่ยดีแล้วมีพอมีฝนอ่ะมันก็จะได้แบบว่า มีน้ำมาล้างไง น้ำจะล้างช่วยกันไงอันนี้เขาไม่ได้ล้างนี่หว่าเขาแค่ร่อนเฉยๆแต่ว่าฝนตกในโคลนติดเต็มเลยนั่นน่ะ มันต้องดินแห้งๆนะครับผม เอาละครับผม ปึ๊บหมุนครับหมุนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไม่ใช่หมุน โอ้เลี้ยวอย่างยากเลยคุณผู้ชม ถอยถอย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหคือเล่นโคลนกันเต็มๆอ่ะ เอาล้อฟรีล้อฟรี ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหล้อฟรี ยังไงครับ ไปต่อครับไปต่อ ดูรอย อันนี้รอยเกี่ยวมานะครับผม เดี๋ยวผมไปเอารถมาใส่ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเอา NLR ผมมาใส่ก่อนแล้วกันนะผมNLR มา ดีไอ้นี่ก็อันนี้เหมือนกันเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมขยับไม่ได้ ขยับไปละ โอ้โห มันง่วงจากวะเนี่ยโอ้ยเป็นไรวะเนี่ยหาวแล้วหาวอีกเนี่ย เนี่ยพอกินข้าวมาแล้วก็แบบนี้แหละปะโถเอ้ย เฮ้ยเลย แม่ เอางี้พี่เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่าวะ ผมว่าเราไปตรงนู้นดีกว่า ผมว่าเราไปตรงนู้นดีกว่าพี่ ไปดูไปตรงที่ใหม่ดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนเอาไว้แบบนี้ก่อน เฮ้ยเดินดิพี่ เดิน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 โอ้โหเดินอย่างยากเลยคุณผู้ชม โอ้มันหนืดไปหมดเลยอ่ะ เอาขึ้นได้ปะเนี่ย ชิบหายขึ้นไม่ได้อีกโอ้โหดู ล้อมันปั่นโอ้มองตรงนี้ก็เห็นล้อเลยนี่หว่า ข้าวโพดเขาข้าวโพดเขา ฟื้อปั่นเลยมาเลยมาเลย มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้โอเค ฟื้อเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวอะไรโอ้โห เลยครับ เกี่ยวไปเลยครับเกี่ยวอะไรเกี่ยวไปเลยโอ้โห เอาเฮ้ยทำไมมันหมุนไปอย่างนั้นนะ อ๋อไม่ได้เหรอ ไปเลยไปเลยอันนี้มันจริงเลี้ยวแบบเอวอ่อนนะครับผมเมื่อกี้มันเลี้ยวแบบเลี้ยวล้อใช่ไหม มันสามารถกดให้มันเลี้ยวเอวก็ได้หรือว่าเลี้ยวล้อก็ได้นะครับ โอ้ยเครื่องใหญ่จัด โอ้มันวิ่งได้แค่นี้ <laughs> วิ่งอย่างช้าเลยเนี่ย เอ้ยวิ่งอย่างช้าเลยคุณผู้ชม โอ้ผมจะเอา NLR ผมมันใส่เนี่ย โอ้โหโคตรสว่างอะไฟอะดูดิ เห็นหมดเลยอะ ไม่ได้ว่ะจ้าง AI หัวขวดไม่ได้อะ จ้าง AI หัวขวดไม่ได้เลยนะผม โอ้ไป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  ไปเลยไปเลยไปเลยเก็บไปเลย ฝนตกโอ้โหดูมันปั่นเลย จิ๊ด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 อ่ะ เดี๋ยว NLR รอบต่อไปนะเอ้ย LNR หรือ NLR วะ ลืมไปแล้วนะ สรุปมันอะไรวะนะผมลืมว่ะคุณผู้ชมชิบหายแล้ว นี่ครับผมโอ้โหดูที่ปัดน้ำฝนเลย โอ้ดูที่ปัดน้ำฝนมันวิ่งดิโอ้เพิ่งสังเกต มันวิ่งอย่างนี้แล้วเหรอวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เลยเหรอทำไมมันดีจังอ่ะ ที่ปัดน้ำฝนบ้าอะไรวะเนี่ย โคตรดีเลยนะผม ดีมากๆเลยอ่ะโอ้โห ดูมันเกี่ยวดูมันเกี่ยว ชืบ ถอยครับถอยถอย ปึ๊บ ถอยเลยครับถอยเลย โอ้โหโคตรกว้างอ่ะห้องขับแบบกว้างมากอ่ะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยห้องขับแบบกว้างจัดๆอ่ะ ไอ NLR มาลงนะครับผม NLR มาลงเลย โอ้โหดูมันเลี้ยวเอวอ่อนดิ ฟืบดีดีดีโอ้โห NLR มาลงดิ NLR มาลง NLR มาลง NLR ถูกแล้ว อุ้ยอุ้ย ดีดีดีถอยก่อนถอยก่อน โอเคแม่วันนี้ผมจะไปเล่นคันนี้นั่นน่ะ หล่มใช้ได้เลยคุณผู้ชม หล่มใช้ได้เลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยหล่มใช้ได้เลยหล่มใช้ได้เลยอู้ดู ว้ามันต้องอย่างงี้มันต้องกดแด ผมบอกแล้วว่ามันต้องกดแดจริงๆครับคุณผู้ชมครับเด้เป็นไง โอ้โหดู โอ้ ดูโคนดิ ดีดูโคนซะก่อนดูโคนซะก่อนดีดีเป็นไง ดีดีดีมาขนมันนะมาขนมันแล้ววันนี้ครับ จัดไปเลยพี่ใส่มันเต็มลำรถเลยพี่ มันอยู่ไหนอะพี่เอาชิบหายแล้วเสกมันไม่ได้ อ๋อนี่ไงเสกได้แค่ sugar beet นี่หว่า โอ้โห โอ้โหดูมันดิ้นดิคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โห เกี่ยวไปเหยียบไปอ่ะคุณผู้ชมเอ้ย นะ NLR เราก็มานะผม เกี่ยวไปเหยียบไปนะผม <laughs> มาขนมันแล้วมาขนมัน รับจ้างขนมันให้เขานะครับ เฮ้ยไม่ใช่แครอทแครอทรับจ้างขนแครอทลุยฝนลุยน้ำลุยโคลนเลยนะ สับมาเลยพี่ใส่มาเลยใส่มาเลยนั่นละพี่นั่นละ ใส่มาเลยครับใส่มาเลย ใส่มาเลยครับใส่มาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมขยับรถให้พี่ ใส่มาเลยใส่มาเลย ใส่มาเลยครับดีครับ NLR บริการทุกระดับประทับใจครับผม เต็มแล้วเหรอเต็มง่ายจังวะ แล้วมันไปขายไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม NLR บริการทุกระดับประทับใจมันขายไหนวะเนี่ย ผมดูก่อนนะ sugar beet มันอันไหนวะ อันนี้ แครอทแครอท แครอท นะ ไอ้เจ้าแครอทโอ้โหมันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมไม่มีว่ะโอ้โห mark ไม่ได้นี่ว่ะ mark ไม่ได้ถ้ามันได้มันจะขึ้นรูป mark ตรงข้างล่างใช่ปะ อ๋อไม่ได้นี่ว่ะ มีตรงไหนกระพริบบ้างเนี่ย ไม่มีเลย โอ้อะไรวะเนี่ยขายก็ไม่ได้ แบบนี้มันขายไม่ได้ดูดิโอ้โหโอ้โหไม่เป็นไร โอ้ โหอย่างลั่นอ่ะ ดูดิ ลั่นมากอ่ะโอ้โหอย่างลั่นอ่ะอุ้ย อุ้ยป่าอ้อยป่าอ้อยอุ้ยป่าข้าวโพด ถอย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  อย่างลั่นอ่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ ลั่นมากเลยอ่ะ โอ้โห ดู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  อย่างลั่นเลยคุณผู้ชม ลั่นจัดเลยอ่ะ โอ้นี่โคลนจริงๆใช่ปะเนี่ย ไม่ได้หลอกผมจะบายทำไมมันชิวขนาดนี้เนี่ย โอ้นี่คุณหลอกผมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่โคลนหรอกเนี่ย โอ้โห นี่ครับ โอ้โห โอ้โห กระเด็นดงดิงดงดิงเลยไปเดี๋ยวไปขายก่อนคุณผู้ชม ดีสามชายแถมไม่อีกต่างหาก ตอดตอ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 เด้เอ้ยพัวโอ้ยไอ้นี่มัน มันชนผมกลับหัวกลับหางไปเลยน่ะ โอ้แล้วมันชนอีกกำแพงโอ้โห ชนกำแพงอย่างอะไรครับเนี่ย ทำไมตรงนี้มีโคลนวะ เออ ต่อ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 ไปครับไปไปไป มาแล้วก็มาแล้ว โอเคครับผมมาแล้วครับมาแล้ว ตรงนี้ลุยไปอีกดิ ตอนนี้รอยผมมาเกี่ยวตั้งแต่สมัยนู้นเลยนานๆเลยนะผม โอ้นานมากๆเลยอ่ะ โอ้ยผมมาเกี่ยวนานมากนะครับตรงนี้ ไปเลยไปเลยขอยัดแซงนะ ขอรถบรรทุกใจร้อนนะขออนุญาตนะมีกระทบกระทั่งนิดหน่อย ให้อภัยกันนะ ดี โอ้โหดูมันเหยียบดิ ดูมันเหยียบดิคุณผู้ชม ดูดิพัว โอ้ยอะไรของพี่เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิพี่ แหม มีปีกเลยนะ นี่ผมใส่คืนแป๊บแรกนี่ นะผมโอเคผมประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเจ้า NLR แล้วกันนะครับ NLR นะผมเจ้า รถบรรทุกข้อเกษตร6ล้อนะครับผม เนี่ยป้ายสีแดงนะครับผมนี่ ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับคือมันไปเจอโคลนนะแต่ว่าโคลนแบบ โคลนก็โคลนไปอย่างนั้นนะไม่เห็นจมไม่เห็นติดอะไรเลย สวัสดีครับผม